ไอเยอะๆแบบนอนไม่ได้เลยก็หายไป เริ่มทานข้าวได้ ดูแล้วผิวพรรณสดใสขึ้น
คิดว่าแม่มีความสุขมากกว่าก่อนหน้านี้ ไม่มีว่าโอเจ็บปวดจังเลยแม่ไม่มีไข้เลยค่ะปวดแสบในร่างกายก็ไม่มีเลย
ตรวจครั้งล่าสุดตรวจไม่พบเชื้อในกระแสเลือด ซี ดี โฟร์ ประมาณ แปดเก้าร้อยอะค่ะ
ไปตรวจครั้งสุดท้ายนี้หมอบอกว่าปอดก็ดีไตดีไม่มีโรคแทรกซ้อนอะไรเบาหวานก็ไม่มี
นับดูเลยสิบวันเลือดที่ไหลก็เริ่มลดลงเรื่อยๆก้อนที่เคยพบสัก สี่ห้า เซน ก็ไม่มีแล้ว
เดินไม่ได้ ไปไหนมาไหนไม่ได้ไม่รู้สึกตัวด้วยอะไรด้วยจากนั้นเก้าเดือนเนี่ยช่วงนี้มันก็เริ่มมีความรู้สึกขาเราเคลื่อนไหวได้โอ้โห ดีใจดีใจ
เขาสามารถลุกขึ้นนั่งเองได้แล้วก็ห้อยเท้าลงได้แล้วก็เริ่มเกาะ ตามขอบ โต๊ะตู้เดินไปห้องน้ำห้องน้ำเองได้โอ้ดีใจมากเลย
ท่านเป็นนักวิจัยทำนวัตกรรม APCO ออกมาเพื่อช่วยเหลือชาวโลกจริงๆผมต้องขอบคุณในทีมของท่านดอกเตอร์พิเชษฐ์อย่างมากเลยผมต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูง
ทุกๆครั้งที่เขาพัฒนาดีขึ้นเราก็ดีใจตลอด นะ เราก็มีกำลังใจว่าสักวันหนึ่งเขาคงจะหายจริงๆผมเอง เนื่องจากใส่ใจ เขามาตลอดเวลาก็อดไม่ได้อะน้ำตาคลอไปด้วยถามว่าความรู้สึกอย่างนี้มันมีค่าไหม ผมว่าหาซื้อด้วยเงินไม่ได้ มันมีคุณค่ามหาศาลในเรื่องของกำลังใจว่าเขาเห็นคุณค่าความตั้งใจของเราประเมินค่าไม่ได้ ผมว่ามันก็เป็นความฝันของนักวิจัยหลายๆคนนะ ที่อยากจะมีโอกาสเช่นนี้นะครับไม่ใช่เป็นเงินเป็นทอง แต่เป็นความรู้สึกที่หา หามูลค่าไม่ได้จริงๆ